ขยับมาดูเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะแต่แล้วก็น่าจะมีผลในระยะยาวกับเรื่องของเศรษฐกิจไทย ตอนนี้เราเห็นนายกของไทยเนี่ยเดินสายไปหลาย ๆ ประเทศนะครับไปดาว่อสไปอะไรก็แล้วแต่รวมถึงผู้นำในระดับโลกเนี่ยนะฮะระดับนานาชาติอย่างเยอรมนีเองประธานาธิบดีของเยอรมันก็เดินทางมาเยือนประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ทางประธานาธิบดีของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก็เดินทางกลับแล้ว
ใช
หลังเสร็จสิ้นภารกิจในการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการในรอบ 22 ปีนะครับดร.ฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์นะครับประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยาได้เดินทางจากท่าอากาศยานกองบิน 21 ที่อุบลราชธานีกลับถึงบน.6 ที่ดอนเมืองกรุงเทพนะครับหลังเดินทางพร้อมคณะไปเยี่ยมชมแปลงเรียนรู้โครงการระบบการผลิตข้าวยั่งยืนบ้านนอนหมูณอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ไปเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติงานระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำณศูนย์ควบคุมการปฏิบัติงานระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเขื่อนสิรินธรและก็เยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติผาแต้ม จากนั้นประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยาก็ออกเดินทางโดยเที่ยวบินพิเศษจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 หรือว่าบน.6 เนี่ยกับทางสาธารณรัฐเยอรมนีก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและภริยาในฐานะผู้แทนรัฐบาลนอกจากนี้ก็จะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศรอต้อนรับ โอกาสนี้นายปานปรีให้อัลบั้มภาพที่ระลึกและพวงมาลัยให้กับประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งเป็นภาพภารกิจตลอดการเยือนประเทศไทยก่อนจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ สำหรับการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของประธานาธิบดีเยอรมนีในรอบ 21 ปีก็นับว่าประสบความสำเร็จในด้านความร่วมมืออันจะนำไปสู่การสถาปนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันโดยเฉพาะวงของการเจรจากับภาคเอกชนถึงศักยภาพด้านเศรษฐกิจของไทยและโอกาสใหม่ๆรวมถึงความร่วมไม้ร่วมมือด้านความยั่งยืนการรับมือกับภาวะโลกร้อนและก็การเปลี่ยนผ่านพลังงานเพื่อบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะระดับนานาชาตินะคะที่แสดงให้เห็นถึงทั้งศักยภาพของประเทศไทยในการต้อนรับและความพร้อมในการพัฒนาประเทศต่อไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ